เมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย
เราจะเริ่มต้นกันที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครครับ
ในการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 ได้โปรดเกล้าให้กระทำพิธียกเสาหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:45 น.ต่อมาในรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าให้บูรณะซ่อมแซมใหม่ เสาหลักเมืองสร้างด้วยไม้ชัยพฤกษ์สูงพ้นดิน 108 นิ้ว ส่วนที่ฝังอยู่ในดินยาว 19 นิ้ว มีเม็ดยอดสวมลงบนยอดหลังคา ลงรักปิดทอง ล้วงภายในไว้เป็นช่องสำหรับบรรจุพระชะตาเมืองครับ
สักการะศาลหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เจ้าพ่อเจตคุปต์พระการชัยศรี เจ้าพ่อหอกลางที่ศาลหลักเมืองนี้นะครับ ก็จะเป็นการตัดเคราะห์ต่อชะตาเสริมวาสนาบารมีครับ